ถ้าเราถือครองว่าสิ่งที่เราคิด ปรุงแต่งอยู่นี้ มันเป็นอย่างที่คิดปรุงแต่งจริงๆนั่นเราได้ถือครองเรียบร้อยแล้ว มันจะถูกบันทึกเก็บจดจำไว้ในสัญญาเรียบร้อย เตรียมไปเกิด ถ้าตุยขึ้นมาตอนนี้เราได้เกิดเป็นสิ่งนั้นแหละ เป็นเรื่องราวนั่นแหละ จิตมันก็เกิดเกิดเกิด พอคิดเรื่องใดแล้วถือครองว่าเรื่องนั้นมันมีอยู่จริงๆมันจะเกิดในมิตินั้น แล้วก็คิดเรื่องใหม่อีก มันก็ทิ้ง เรื่องนั้น ไปถือครองมิติใหม่แห่งความคิดปรุงนั้นใหม่ ทุกครั้งที่เราถือครองมันจะบันทึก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 เป็นสัญญา เข้าใจไหม ถ้าเราตั้งแต่ตื่นยันหลับเราเข้าใจว่าเราทำอะไรจริงๆเราถือครองมิตินั้นบันทึกเป็นสัญญาแล้ว ทุกขณะทุกวินาที เราเกิดอยู่ทุกขณะจิต ถือครอง การปรุงแต่งทุกขณะจิต จิตเกิด บันทึก เป็นสัญญาไว้ทุกขณะเลย แล้วก็เตรียมเกิดจะเกิดเป็นอะไรดี เราจะเกิดเป็นอะไรดี ปรุงแต่งบ่อยๆถือครองบ่อยๆสิว่าเรากำลังคิดจริงๆปรุงจริงๆมีเรื่องราวอย่างที่คิดนึกเข้าใจจริงๆถือครองบ่อยๆสิ มิติแห่งการเกิดรอพวกเราเต็มเลยเราบันทึกไว้หมดแล้ว เราจะมาเป็นสิ่งเหล่านั้นแหละ